ช่วงนี้มาดูกันค่ะว่าถ้ารักษาแบบฝังเครื่องกระตุกหัวใจไปแล้ว จะมีแนวทางในการดูแลอย่างไรค่ะ ช่วง 1-2 สัปดาห์แรกหลังจากการฝังเครื่องกระตุกหัวใจไป สิ่งที่ควรทำก็คือการดูแลแผลค่ะ รักษาความสะอาดของแผลทำแผลแล้วก็ไปพบแพทย์ตามนัดนะคะต่อมาก็คือไม่ควรกางแขนเกินระดับหัวไหล่หรือว่ายกแขนสูงค่ะ เพราะว่าอาจจะมีผลต่อเครื่องที่ฝังอยู่ได้ค่ะสามารถออกกำลังกายได้หลังจาก 2-3 เดือนไปแล้ว และควรหลีกเลี่ยงกีฬาที่มีโอกาสเกิดการปะทะ เช่น มวยหรือแม้แต่ฟุตบอล บาสเกตบอล การกระแทกบริเวณที่ฝังเครื่องไว้ค่ะ ผู้ป่วยทุกรายที่ได้รับการฝังเครื่องจะได้รับบัตรประจำตัวผู้ป่วย ซึ่งควรพกบัตรติดตัวไว้เสมอนะคะ และผู้ป่วยควรพบแพทย์เพื่อตรวจติดตามการทำงานของเครื่องอย่างน้อยทุก 6 เดือนหรือตามนัดค่ะ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ของเครื่องกระตุกหัวใจค่ะ มีอายุประมาณ 5-10 ปีค่ะ ถ้าหากตรวจพบว่าแบตเตอรี่ต่ำหรือว่าแบตหมดก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนใหม่โดยการผ่าตัดเปิดหน้าอกซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะนอกจากนี้ที่สำคัญมากๆเลยก็คือควรจะอยู่ห่างหรือว่าไกลจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ตรวจสภาพเช็คการทำงานของเครื่องไฟฟ้าในบ้านไม่ให้ชำรุดนะคะ เพราะว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมีผลต่อเครื่องกระตุกหัวใจค่ะ นอกจากนี้ควรระวังการใช้โทรศัพท์มือถือ เพราะอาจจะเป็นอันตรายต่อการทำงานของเครื่องได้ค่ะคำแนะนำในการดูแลสุขภาพสำหรับผู้ที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะอันดับแรกการรับประทานยา ทานยาตามที่แพทย์สั่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยาโรคประจำตัว เช่นโรคเบาหวาน โรคความดัน โรคหัวใจ รวมถึงโรคหรือภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะเองค่ะ สามารถออกกำลังกายได้ แต่ก็ต้องหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่รุนแรงจนเกินไป จะทราบได้อย่างไรคะ ก็สังเกตอาการตัวเองในขณะที่ออกกำลังกาย หรือว่าหลังจากออกกำลังกายว่าเรารู้สึกเหนื่อยเกินไปไหม เจ็บหน้าอกหรือเปล่าค่ะปรับพฤติกรรมสุขภาพให้เหมาะสมกับสภาวะร่างกาย เช่นการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ มีไขมันดี เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน และควรรับประทานผักผลไม้ให้หลากหลายในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อสารอาหารที่เพียงพอต่อร่างกาย และลดการขาดหรือเกินของสารอาหารบางชนิดด้วยค่ะนอกจากนี้สิ่งที่จำเป็นก็คือการควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ เพราะว่าการมีภาวะน้ำหนักน้อยเกินไป หรือว่าน้ำหนักมากจนเกินไปก็ส่งผลต่อการทำงานของหัวใจได้ค่ะ และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อย่านอนดึกจนเกินไปนะคะ เพราะว่าจะส่งผลต่อความเครียด อาจจะทำให้ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะนั้นแย่ลงได้ค่ะคำแนะนำสำหรับคนทั่วไปในการดูแลเฝ้าระวังไม่ให้เกิดโรคหัวใจหรือแนวทางในการมีสุขภาพหัวใจที่แข็งแรง ตามคำแนะนำของสมาคมโรคหัวใจของสหรัฐอเมริกาที่ประเทศไทยใช้เป็นแนวทางมาตลอดที่เรียกว่า AHA หรือ American Heart Association เรียกว่า Life Simple 7 ข้อที่ 1 be active ก็คือพยายามออกกำลังกายหรือที่เรียกว่า physical exercise มีการขยับตัวเคลื่อนไหวร่างกายบ่อยๆ สม่ำเสมอค่ะ 2. Keep a healthy weight ก็คือการรักษาน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ข้อที่ 3 learn about cholesterol ควรมีความรู้ความเข้าใจในการรับประทานอาหารที่มีไขมัน ข้อที่ 4 do not smoke ก็คืองดการสูบบุหรี่ ข้อที่ 5 eat a heart healthy diet ก็คือทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพโดยเฉพาะสุขภาพหัวใจ ข้อที่ 6 keep blood pressure healthy รักษาระดับความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ และข้อที่ 7 learn about blood sugar and diabetes ก็คือการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้ปกติค่ะ ต่อไปหมอมีคำแนะนำหรือว่าการแบ่งปันประสบการณ์ที่น่าสนใจจากผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะมาฝากทุกท่านกันค่ะ
สมัยเราอายุยังน้อยนะคะยังอยู่มัธยมอย่างเงี้ยค่ะเราออกกำลังกายค่อนข้างเยอะแล้วมันก็มีอาการที่เราหัวใจเต้นเร็วแบบเร็วมากจนเราเหนื่อยหอบอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็คือเอ้ยตอนนั้นมันอายุยังน้อยเราก็เลยแบบเอ้ยไม่คิดว่ามันจะเป็นโรคภัยอะไรอาจจะเกิดจากการที่เราแบบว่า activity เยอะอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยพอเราเติบโตขึ้นแล้วก็มาทำงานเริ่มแรกเลยอายุ20กว่าอย่างเงี้ยค่ะเราเริ่มมีอาการของการที่หัวใจเต้นเร็วเร็วเร็วคือประมาณ160ถึง180ซึ่งตอนนั้นอ่ะก็คิดว่าเอ้ยเป็นเพราะว่าแบบความดันหรือเปล่าหรือตกใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราไม่รู้ว่านี่คือโรคจนกระทั่งมีวันหนึ่งเราแบบมันเต้นเร็วจนเหมือนเราเริ่มหน้ามืด
ค่ะ อืม
แล้วเราก็แบบเหนื่อยเหนื่อยหอบเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบไม่ไหวละไปโรงพยาบาลดีกว่าณโมเมนต์นั้นที่ไปอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโดนจับเข้า
ค่ะ
ICU เพราะว่าอัตราหัวใจเต้นเร็วมากจนแล้วไม่มีท่าทีจะลดลงเนี่ยค่ะหมอรักษาเบื้องต้นด้วยการฉีดยาให้1โดสแล้วมันก็เหมือนกดอัตราการเต้นหัวใจวูบลงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆคุณหมอก็บอกว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างมันอาจจะเกิดจากพันธุกรรม จากครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจากร่างกายของเราที่แบบมีข้อบกพร่องอยู่แล้วแค่แบบเหมือนร่างกายอ่อนแอแล้วมันก็จะเกิดขึ้นหรือมันอาจจะเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตก็ได้อย่างเงี้ยค่ะพฤติกรรมการใช้ชีวิตอย่างเช่นแบบเนี้ยแบบคนทำงานไม่ได้ดูแลตัวเองไม่ได้ดูแลเรื่องของอาหารการกินหรือออกกำลังกาย
อืม อืม
ทิ้งเวลาทิ้งช่วงไม่นานเลยอะค่ะเรามีอาการแบบนี้อีก พอเป็นอาการปุ๊บเราไม่สามารถที่จะนอนปกติได้อาการมันนานขึ้นทุกครั้งเป็นแค่ครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงตอนนี้มันเป็นข้ามวันข้ามคืนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอเข้า ICU ครั้งที่2อะค่ะก็ได้รับการแนะนำรักษาว่าอย่าปล่อยทิ้งไว้ดีกว่าเริ่มกินยาแต่กินยาดันมีเอฟเฟกต์กับร่างกายเรามีอาการเวียนหัว
อาค่ะ
เวียนหัวแล้วก็เหมือนแบบอึนๆอยากจะอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินอยู่ประมาณปีกว่าท้ายที่สุดอะค่ะในช่วงของการรักษามันดันมีวันนึงอาการเนี้ยอยู่ๆก็กลับขึ้นมาเข้าใจว่าอาจจะเป็นแบบช่วงทำงานแล้วเครียดอย่างเงี้ยค่ะพอรอบที่3เนี่ยเรากลับไป ICU อะหัวใจเราเต้นแรงเร็วมากเมื่อก่อนฉีด1โดสแล้วหยุดณวันนั้นน่ะยังจำได้ว่าแบบหมอต้องฉีดถึง2โดสถึง
ค่ะ อืม
จะคุมอาการเต้นของหัวใจได้ค่ะมันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนว่า เราไม่อยากมาเจอภาวะอย่างนี้แล้วเพราะว่า moment ของการฉีดยาแบบเนี้ยมันแรงมาก
อืม
มันเหมือนกับหัวใจเราหยุดเต้นไปชั่วขณะหนึ่งเพื่อที่จะแบบ restart reboot กลับมาใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยคุยกับคุณหมอถึงการรักษา ขั้นสูงสุดของโรคนี้แล้วกันค่ะเราก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกแบบจี้ไฟฟ้าสวน สายสวนหัวใจอะค่ะ
ค่ะ
คำแนะนำของคุณหมอนะวันที่เรารับการรักษาเรียบร้อยแล้ว follow up เรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันก็หลักๆก็จะมีอยู่3อย่างที่คุณหมอแนะนำนะคะเรื่องกินอันดับหนึ่งเลยอะไรที่มันกระตุ้นให้แบบหัวใจมันแบบเต้นเร็วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ชากาแฟหรือแอลกอฮอล์ก็มีผลเมื่อกี้กินแล้วก็ต้องการน
ค่ะ
อนอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องนอนให้เพียงพอและ3คือการออกกำลังกายซึ่งคนทำงานเดี๋ยวนี้น่าจะออกกำลังกายน้อยมากๆการออกกำลังกายเป็นข้อสำคัญเลยทีเดียวสำหรับคนที่รับการรักษาเรียบร้อยแล้วควรจะต้องทำการออกกำลังกายจะช่วยในเรื่องของการกล้ามเนื้อหัวใจแต่ละห้องให้มันกลับมาแบบการบีบตัวให้มันแข็งแรงแล้วก็การเหมือนกับปรับสมดุลนะคะ
อา ค่ะ
ค่ะและสุดท้ายสิ่งที่สำคัญมากๆในการดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงคุณผู้ชมอย่าลืมการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยมีเป้าหมายหลักเพื่อที่จะเฝ้าระวังหรือว่าเช็คสุขภาพของเราว่าเราสุขภาพแข็งแรงมากน้อยเพียงใดเพราะว่าบางโรคเนี่ยอาจจะไม่ได้ปรากฏอาการออกมาให้เรารับทราบค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN Health นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ